ทุกคนคะ ตอนนี้อยู่ซุปเปอร์มาร์เก็ต กำลังหาซื้อซูชินะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นปลาดิบ อันนี้ราคา 600 น่าจะเอาตัวนี้แหละ เดี๋ยวดูก่อนที่มันผสมกันหลายๆอย่างอ่ะ จะกินก่อนกลับบ้าน คือแบบพอไปที่แบบ กลับบ้านแล้วแบบมันจะหากินแบบ ไม่อร่อยเหมือนที่นี่เนาะ ราคานะทุกคน ถ้าอันนี้นะก็เนี่ย นี่อะไร 500เขาทำน่ากินน่ากินทุกคน เออ นี่ อันนี้ 400 อันนี้หนึ่งอัน มี 300เหรอ ถ้าบวก tax ละ 430 ประมาณนี้เนาะ หนึ่งอัน แล้วก็เอาปลา เอาก่อน เดินมาทางนี้ก่อน มีอะไรบ้าง ซุปเปอร์มาร์เก็ตที่โตเกียวทุกคน นี่แผนกอาหาร มันก็สะดวกดีอ่ะ อ๋อ นี่อาหารในอิตาเลียน ราคา 300 ต่อหนึ่งแพ็ค ตรงนี้ก็ตรงนี้ สองอัน กลับมาเอาปลาเหมือนเดิมนี่แหละ เดี๋ยวนะทุกคนนะ นี่ค่ะ นี่ โอเค เอาอันนี้แหละ อันนี้เท่าไหร่ เท่าไหร่ เท่าไหร่เนี่ย ไม่มีราคาเนี่ย อ๋อ 600 กว่า โอเค เอานี้ เอานี้หนึ่งอัน อันนี้หนึ่งอัน อันนี้หนึ่งอันเนาะ โอเค สามอัน นี่ได้แล้ว มีแต่อันน่าอร่อยเลย นี่แหละนะ Do you want something here? Yeah, I want it.
หลังข้างหลัง
Yeah, okay. เอาได้น้ำเนี่ย เอาน้ำไป
หยิบเอาเอง
เอาไหม เปรี้ยวๆ อยู่เอาไข่อยู่เหรอ
ไม่เอา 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 พอแล้ว
พอไหม พรุ่งนี้เช้าก็กินนิดหน่อยอะ
ไม่ ไม่ พรุ่งนี้เช้าไปกินอาหารในแอร์พอร์ตปะ
โอเค
หยิบเอา
เออ อันนี้น้ำ เอาน้ำก่อน ขนมเรามีแล้วนะ ไม่ต้องเอาอีกนะ เอาน้ำก่อน น้ำก่อน
ได้ ได้
อันนี้ก็แล้วกัน น้ำส้ม ตัวนี้แล้วกันนะ โอเค ขอบคุณมากนะคะ ที่รับชมค่ะ ไปจ่ายตังค์ก่อน บาย บาย